อืม พากันเข้าที่ ทำความสงบ แต่ที่ไหนก็ ให้ทำความสงบนั่นแหละคือมงคล มงคลอย่างยิ่ง ที่เราได้มาทำกายทำจิตใจ ของเรา ให้มีความปกติ เพราะกายก้อนนี้ เป็นของบิดามารดา ของพ่อของแม่ของเรา เราได้มาจากท่าน เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟอย่างที่เราทราบ ในหลักของศีลธรรม หลักของความเป็นจริง ธรรมะคือศีลธรรมเนี่ยเป็นของจริง เป็นความจริง แต่ถ้าไม่มีผู้มีบุญวาสนามหาบุรุษ เหมือนพระพุทธองค์ของเราหรือพระพุทธเจ้าทั้งปวง ก็ไม่สามารถที่จะ ไปค้นพบ อย่างเช่นพวกเรา ไม่สามารถที่จะรู้ ในเรื่องอย่างนี้ เพราะ อาจจะไม่ได้บำเพ็ญบารมีมานาน พระมหาบุรุษของเราพระพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้เป็น พระนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็พระองค์เองเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่เป็นผู้มีมงคล มหามงคลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเคยได้ทำแก่บิดามารดาของพระองค์มา ไม่รู้กี่พระชาติ อย่างที่เราทราบกันอยู่ในเอ่อ พระชาติพระสชาติ ที่เราทราบว่าพระชาติสิบชาติของพระพุทธเจ้าของเรานั้น สมัยหนึ่ง พระองค์ได้ไปเกิดอยู่ใน บิดามารดาของพระองค์ เป็นคนบอด ไปที่ไหนก็ไปไม่ได้พระองค์ก็หาบเอา หาบเอา เป็นมานพสมัยครั้งที่เป็น ทศชาติคือพระเจ้าสิบชาตินั่นนะเราทราบกันดีก็จะไม่พูด ฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าคุณของพ่อแม่ เป็นของที่ยิ่งใหญ่มหาศาล ฉะนั้น ในบทแห่ง ธรรมะจึงได้ตรัสและแสดงเอาไว้ในมงคลสามสิบแปดประการมาตาปิตุอุปฐานังนั้น พ่อแม่ เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง ที่ท่านได้รักทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงให้พวกเราได้โตขึ้นมา จนได้เป็นเด็ก เล็กเด็กโตเด็กหนุ่มเด็กสาวขึ้นเป็นพ่อเป็นแม่จนถึง มาได้รู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ ก็เพราะคุณแม่เพราะคุณพ่อเป็นผู้ทนุถนอม เพราะท่านให้อะไรกับเราทุกอย่าง นับตั้งแต่เลือดเนื้อ อะไรให้ได้หมดสำหรับพ่อแม่ ฉะนั้นมงคลที่ท่านปฏิบัติจึงเป็นมงคลแก่ชีวิตของท่าน นี่คือหลักความจริงที่เป็นสัจธรรม เราจะเห็นได้จะเจริญ รุ่งเรืองเพราะมงคล มงคลที่เราได้เคยประพฤติปฏิบัติเป็นมงคลแก่เจ้าของหรือจนถึงมหามงคลอย่างยิ่งอย่างที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ได้ทรงกระทำมา คือพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ทำเป็นเยี่ยงอย่างเนติแบบแผนประเพณีหรืออริยะ จนถึงอริยะประเพณีหรือพุทธประเพณี แล้วก็นำเอาธรรมะ มงคลอันนี้ มาชี้แนะบอกกล่าวให้แก่พวกเรา ฉะนั้น เราจะทำอย่างไรถึงจะ ตอบโต้ แทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ วันนี้เราได้มาแล้ว นี่แหละคือได้มาทำเพื่อจะ ตอบสนองบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ เป็นธรรมที่ว่าเป็นเป็นเป็นชั้นสูง เรียกว่าปรมัตถบารมีเราได้บำเพ็ญมาวันนี้มาบำเพ็ญถึงปรมัตถบารมี เช่นตัวอย่างว่าศีลบารมีทานบารมี อุปบารมีและปรมัตถบารมีเราก็ได้ทำแล้ว จนมาถึงขั้นนี้เราก็ได้มา สร้าง มงคลให้แก่ชีวิตของเราด้วยการมาเคารพสักการะบูชา สถานที่ที่ว่า มงคลอันประเสริฐสุดยอด ได้อุบัติบังเกิดจากพระโอษฐ์แห่งพระพุทธองค์ของเราณที่แห่งนี้ พระองค์ได้ประทาน มงคลจะพูดง่ายๆได้โปรด พุทธมารดาหรือแม่น้านางนะอย่างที่ ท่านมหาท่านได้กล่าวนะ ฉะนั้นขอเราจงน้อมจิต เรียกว่าโอปนยิกธรรม ไปที่ไหนหลวงพ่ออยากจะให้ พวกเราระลึก มีสติอยู่ตลอดเวลาคือมาเพื่อฝึกนะ ในสถานที่มันก็ต่างกันนะสถานที่อยู่ที่บ้านเราก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง อยู่ในบ้านอยู่ในห้องนอนเป็นอีกอย่างหนึ่ง ออกมาทางนอกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วลงจากบ้าน เดินเดินออกนอกบ้านมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เข้าป่าก็เป็นอีกแบบหนึ่งป่ารกป่ารกชัด จิตมันจะเปลี่ยน ไปป่าช้ามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะนี่มันไม่เหมือนกันอย่างนี้ พระพุทธเจ้าฉลาด เป็นบัณฑิตจอมปราชญ์ฉลาดเสียจริงๆนะพระพุทธเจ้าไม่มีใครคิดถึง ในเรื่องอย่างนี้นอกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ผู้ตรัสรู้เท่านั้นเองคือพระองค์ทำจิตให้เป็นหนึ่งได้เท่านั้น ฉะนั้นท่านจึงนำธรรมะที่ พวกเราทั้งหลายจะปฏิบัติอยู่นี้มาชี้แนะ ให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยทำเถอะเนี่ยเราทำมาแล้ว จิตเป็นหนึ่งเป็นเป็นศีลเป็นธรรมเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมี เป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่เป็นวาสนาบารมีที่ยิ่งใหญ่ เราตถาคตได้ทำมาแล้วอย่างนี้ จนได้มาอุบัติบังเกิดตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนี่ พระพุทธเจ้า ไม่ได้คุยนะพระพุทธเจ้าเอาความจริงมาพูด เพื่อจะให้ กุลบุตร อย่างพวกเราแบบ ว่าเป็นชาวพุทธชาวพุทธเนี่ยคือเป็นกุลบุตรหรือว่าเป็นเป็นเป็นพุทธบุตร นะเป็นบุตรที่คลอดออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ขอให้เราจงเป็นไปอย่างนั้น ให้สมกับว่าเราเป็นผู้ที่มีตระกูลที่ตระกูลมีหลักมีศักดิ์มีศรี ตระกูลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบุตรหรือเป็นลูกพูดง่ายๆลูกของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเราต้องเดินตามหรือเจริญรอยตามยุคลบาท สมเด็จพ่อของเรา ให้เหมาะสมกับที่ว่า เราเป็นลูกผู้มีคุณ ให้ประกาศธรรมะ ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมะคือเราได้ประกาศธรรมะให้แก่ตนนี่แหละก่อน สิ่งของที่มีกับตนคนอื่นเราสามารถที่จะนำไปสงเคราะห์ให้แก่ใครก็ได้เพราะเรามีสิทธิ ในสิ่งของนั้นๆธรรมะก็เช่นกันถ้าเรามีธรรมเป็นธรรมขั้นต่ำขั้นกลางหรือขั้นจนถึงขั้นอริยะ มรรคอริยผลเนี่ยอย่างที่ท่านพากันสวดเพื่อถวายเป็นบุญกุศล สำหรับตนและผู้อื่นเนี่ยหรือสรรพสัตว์ทั่วไปเนี่ยที่ว่าสุปฏิปันโนอุชุยายะสามีกิปฏิปันโนเนี่ย สุปฏิปันโนก็หมายถึงว่า ปฏิบัตินะคือผู้ปฏิบัติดี เมื่อเรารู้เราก็นำไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยอย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ให้ธรรมะเราตลอดทางนะตลอดทางที่เดินทางมา ทั้งวันเนี่ยท่านก็ให้ธรรมะแก่พวกเรา เพื่อจะให้ให้เราทั้งหลายเนี่ย ได้น้อมจิตน้อมใจเข้ามาฟังให้โอปนยิโก คือให้ใจมันน้อมลงสู่ธรรมะ ฉะนั้นที่เราเราทราบว่าทำทำจิตใจของเราให้ลงก็หมายถึงว่าลงลงสู่ความเป็นหนึ่งลงสู่ความเป็นอัตเป็นธรรมนั่นเอง นี่คือจุดจุดยอดที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศมันมีอยู่แค่นี้มันไม่ใช่มีอะไรมากมายก่ายกอง ไม่จำเป็นอะไรที่จะ ไปเอา สัญญาอารมณ์อะไรมากๆให้เราทำบทใดบทหนึ่งในหมวดแห่งกรรมฐานสี่สิบห้อง เนี่ยคำว่ากรรมฐานก็หมายถึงงานที่จะมาสอนเจ้าของ กรรมฐานใดกรรมฐานไหนที่มันเหมาะกับจริตนิสัยให้เอาอันนั้น เอาเอาอันคำหนึ่งเท่านั้น เหมือนอย่างพวกเรา สมัยนี้หลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นับแต่องค์หลวงปู่มั่นมา ท่านพาให้พวกเราระลึก พุทโธ ธัมโมสังโฆหรือระลึกถึงบุญกุศลคุณงามความดีระลึกถึงว่าความชั่วนะมันไม่ดี ให้ละ มันเป็นอกุศล แล้วก็ให้ระลึกถึงกุศลคุณงามความดี ให้ เราปฏิบัติให้มากขึ้นให้มีขึ้นให้ทำให้ทานรักษาศีลภาวนาทำให้มีให้มาก นี่คือความที่เราจะต้องระลึกเข้าไปถึงจิต ของเราเพื่อจะ พร่ำสอนจิตหรือสอน สวด บ่นบอกตัวของเจ้าของเนี่ย สวดตบตีบ่นบอก สอนเจ้าของ อย่าลืมพุทโธ ให้สอนมันอย่างนั้นอย่าลืมธัมโม อย่าลืมสังโฆอย่าลืมบุญกุศลที่เราได้ทำมาอย่างมาที่ ดินแดนแห่งพุทธภูมิแห่งนี้ เรา ข้ามมหาสมุทรสุดสาคร มาจนถึงที่อุบัติบังเกิดหรือดินแดนแห่งพุทธภูมิตรงนี้ให้เราจดจำนำเอา เอาธรรมะอันนี้ที่ว่าเป็นรูปธรรมเนี่ยของพระพุทธเจ้ามีจริง นี่คือหลักฐานที่เรามองเห็นอยู่ที่ตรงตรงหน้าเนี่ยเหมือนเรา ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ตรงพระพักตร์ของพระองค์แล้วก็ได้ฟังธรรมะของพระพุทธองค์ โดยที่ว่ามีมีผู้บรรยายและมีผู้แสดงธรรมะให้ฟังอย่างหลวงพ่อแสดงวันนี้ก็เป็นผู้แทนหรือผู้แทนเป็นองค์แทน เป็นผู้รับใช้น้อมนำเชิดชูเทิดทูน ยกยอพระพุทธศาสนาหมายถึงว่าประกาศศักดาอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เพื่อจะให้ยังมี อยู่ชั่วกาลนานชั่วกับชั่วกัน ให้พระพุทธศาสนาเจริญงอกงามไพบูลย์ในในโลกในขันธโลกของแต่ละทุกคนแต่ละท่านที่มีอยู่ อยู่ในตัวของเราอยู่ในจิตอยู่ในกายนี้ ขอเราจงน้อมเอาธรรมะ ให้ระลึกเมื่อมันลืมก็ให้คิดถึงเมื่อไรก็ให้ระลึก อยู่ในอิริยาบถทั้งสี่อย่างที่เคยพูดมา ยืนเดินนั่งนอนอย่าลืมนะอย่าลืม ที่มันมักลืมมักลืมเนี่ยคือเราเป็นคนหลายจิตหลายใจ ที่จริงใจเนี่ยถ้าเรายังฝึกมันไม่ได้ มันจะเป็นหนึ่งไปไม่ได้นะมันจะคิดอยู่อย่างนั้น จิตใจที่ไม่เป็นหนึ่งมันจะคิด ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์จิตใจเป็นหนึ่ง พระอรหันตสาวกทั้งหลายจิตใจเป็นหนึ่ง พระอริยเจ้าพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคามีพระอรหันต์จิตใจขององค์ท่านแต่ละท่านน่ะเป็นหนึ่งอยู่ตามภพภูมิแห่งท่านนี่ ฉะนั้นจิตดวงนั้นจึงไม่มากไปด้วยอารมณ์ จะเป็นผู้รู้ น่ะเห็นไหม จิตถ้ามันเป็นอย่างนี้มันรู้มันก็ตื่นมันก็เบิกบานร่าเริงมันไม่ซบเซามันไม่เศร้าซึมมันไม่โศกะอาดูลมันไม่มีอะไรที่จะมา กดท่วงทำลายจิตใจของเราและบังคับจิตของเรา ทับถมจิตใจของเราได้ที่เราทราบว่า เส้นผมบังภูเขานะเล็กบังใหญ่ เล็กบังใหญ่เส้นผมบังภูเขา เล็กบังใหญ่เราก็ก็ไม่ทราบเลยเลยจะได้บอกว่าเล็กคืออะไร อันเล็กเล็กเนี่ย คือกายของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กนะ มันเป็นบ้านหลังหนึ่งสำหรับอาศัยเท่านั้นสำหรับเรือนของจิต ตัวกายเนี่ยเป็นเรือนร่างของจิตเท่านั้นพอได้อาศัย แต่ต่อเมื่อจิตมันไม่อยู่แล้วก็เรือนหลังนี้ก็มันไม่ดีนะ เดี๋ยวมันจะรกรุงรังเดี๋ยวดีไม่ดีมันก็เสื่อมโทรมไปตามสภาพแล้วก็ แปรสภาพไปสู่ สู่ความเป็นอนิจจังเนี่ยกายก้อนนี้หากไม่มีจิตใจมีตาก็ไม่ไม่มองเห็น ไม่เหมือนมีจิตใจอยู่ครองอยู่สิงอยู่เฝ้าอยู่ จะสามารถมองเห็นมีหูได้ยินมีตาก็ได้เห็นมีจมูกก็ได้กลิ่นมีลิ้นก็ได้รสมีกายก็รู้สัมผัส หรือธรรมะที่เกิด ผุดขึ้นอยู่ที่จิตใจก็สามารถที่จะจะรู้เรื่องนั่น ฉะนั้นผู้ที่ทำจิตเป็นหนึ่ง จึงเป็นผู้ที่มีอิสระเต็มที่ นะ ในเรื่องของธรรมะ เราจะทราบด้วยเอหิปัสสิโกผู้ปฏิบัติ ทราบอย่างนี้ผู้ที่ วิญญูชนผู้ปฏิบัติสันทิฏฐิโกรู้เอง ไม่ใช่ว่าจะไปถามพระพุทธเจ้าอย่างนี้จริงไหมอย่างนั้นจริงไหมไม่ได้ทูลถาม พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่ได้ทูลถาม ถึงท่านจะไม่ได้บวชหรือบวชก็ตาม เช่นตัวอย่างพาหิยะพราหมณ์นั่นแหละไม่ได้ทูลถาม ก็เป็นอย่างนั้น ก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ยังยังยังไม่ยังไม่ทันได้บวชเนี่ยพาหิยะพราหมณ์แต่ท่านไม่ได้บวชก็เลยไปถูกกรรมตามตามติดไปทันก็ท่านก็เลยมรณภาพหรือนิพพานไปก่อนไม่ได้บวชเนี่ย นี่เป็นโยมนั่นนี่นะยังไม่ได้บวชยังเป็นเพศที่หินะเพศไม่ใช่เป็นเพศที่อุดม ท่านก็ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานนะ ฉะนั้นพวกเราพวกท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะทำให้สำเร็จ คำว่าสำเร็จก็สำเร็จอยู่ที่ตัวของท่านเองนั่นแหละ อยู่ที่จิตใจของท่านทางจิตใจของท่านฝึกจิตใจของท่านอบรมจิตใจของท่านข่มขู่จิตใจของท่านมีความอดกลั้นอดทน ฝึกฝนอบรมเจ้าของ ต่อสู้กับอารมณ์ตั้งสติอยู่ตลอดเวลานะ เป็นอย่างนี้ตั้งสติอยู่ตลอด เมื่อเราตั้งสติอยู่ตลอดอย่างนี้มันไม่มีกิเลสที่ ตัวไหนมันจะมาสู้กับสติจนถึงขั้นเป็นมหาสติของพระพุทธเจ้าได้ เรามีอาวุธที่คมกล้าและสามารถที่ประหัตประหารหัวมันให้หัวขาด ไปได้นะเรียกว่า สติเป็นสมุจเฉทประหารมันจะประหารกิเลสนะเป็นธรรมะชั้นยอดเยี่ยม ขอให้เราให้ท่านทั้งหลายจงจงฝึกเจ้าของอย่าลืม เท่าที่มีสติ เท่าที่มีสติอยู่ในอิริยาบถนะเราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะเหินไปที่ไหนจะกินจะดื่มจะพูดจะคิดอย่างที่เคยพูดมาแล้วอย่าได้ลืมเจ้าของเลย หรือเรานั่งฟังอย่างนี้ก็ให้มีสติ ไม่จำเป็นที่จะไปคิดในเรื่องอื่น ไม่จำเป็นที่จะคิดในเรื่องที่จะฟังหรือจะอะไรก็เถอะให้เราจง มุ่งมีสติเข้าไปหาที่จิตของเราธรรมะที่ ท่านผู้พูดหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้แสดงมันจะเข้าเข้าไปกำจัด อยู่ในจิตของอยู่ในจิตใจของเราจะไปกำจัดทุกข์คือมันจะกำจัดสิ่งที่วุ่นวายออกจากจิตใจของเรา คือให้จิตของเราเป็นหนึ่งนั่นเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดอะไรมากมายให้เอาแต่พุทโธอย่างเดียวเท่านี้ไม่ฟังมันก็เข้าไปเอง มันก็เข้าไปเองเพราะมันเป็นช่องทางของของผู้รองรับธรรมะอยู่แล้วจิตดวงนี้มันสมควรแก่ธรรมเพราะธรรมะคือตัวสติตัวนี้ เป็นสิ่งที่จะดูดดึงเอาธรรมะ อะไรต่างๆทั้งหมดที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสให้เข้าไปเป็นธรรมอันหนึ่งเท่านั้น นี่ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงยกเอาธรรมะเป็นเป็นหมวดหนึ่งนั้นขึ้นก่อนธรรมเป็นมหาสติ พาให้เราทั้งหลายพาให้พระอริยเจ้าพาให้พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกได้ตรัสรู้หรือได้รู้ธรรมะ ได้บรรลุธรรม นี่มันมีอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นวันนี้เรามาถึงสถานที่ที่แห่งนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงทรงให้ ให้แก่ภิกษุณีเป็นเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ก็คือคือพุทธมารดาผู้ซึ่งเป็นผู้ผู้เลี้ยงของพระองค์นั่นเอง คือประชาบดีโคตมี ที่แรกก็ก็จะไม่ให้บวชแต่ด้วยความอ้อนวอนของ ท่านพระอานนท์ พระพุทธเจ้า พระองค์ระลึกและพระองค์รู้อยู่แล้วไม่ใช่ว่าจะไม่บวชให้ แต่พระองค์ก็ต้องต้องมีอะไรมีเหตุมีปัจจัยเสียก่อนมีเหตุมีผลเนี่ยนี้เราเรียกว่าธรรมะต้องมีเหตุ จึงว่าเหตุปัจจโยมันต้องเกิดขึ้นด้วยเหตุเหตุดีผลดีเหตุไม่ดีผลก็ไม่ดีเหตุปันปานกลางก็ผลก็พอปานกลางเมื่อเหตุพิเศษผลก็พิเศษอย่างที่หลวงปู่หลวงปู่ใหญ่เราพูดเป็นประจำฉะนั้นนั่งสมาธิภาวนาจึงให้มีสัจจะต่อเจ้าของอย่าไปกลัว เราปฏิบัติ ที่ขันธ์อันนี้ เราต้องดูขันธ์ตัวนี้ ขันธ์คืออะไรคือคือกายก้อนนี้กับจิตดวงนี้ ที่เราเรียกกันว่าขันธ์ห้าให้ดูที่ตรงนี้ฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเรานั่งถ้านั่งก็ให้นั่งด้วยมีความมีสัจจะวาจา เอาใจเป็นหนึ่งเอาให้ได้ถ้าไม่เป็นอย่างนี้เราจะไม่ลุกจากที่นี้เหมือนที่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านก็เหมือนกันที่สอนพวกเราก็ให้ทำอย่างนี้ฉะนั้นให้เราจงน้อมนำไปทำผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเองอยู่ที่จุดนี้ ผู้พูดก็เคยได้ทำมาบ้าง นะ ได้ทำมาและมีสัจจะต่อเจ้าของเอาวันนี้จะนั่งนะ จะนั่งตั้งแต่พบค่ำนี้แหละ เอาให้มันยันสว่างนะ เราจะไม่คิดอะไรมีตั้งแต่พุทโธอย่างเดียวเนี่ย เมื่อเรามีความมุ่งมั่นอย่างนี้ด้วยความที่มีศรัทธามากอยู่ในในตัวของพวกเราและก็ด้วยการเสริมสร้างบุญวาสนาบารมีการตั้งสติหรืออธิษฐานทำอะไรทั้งหมดทั้งปวงระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วมันจะรวมเป็นพลังให้จิตของเราเป็นหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว พอพอเราพูดแค่นั้นนั่งลงก็ไม่นานจิตเราก็รวมปุ๊บลงนะมันก็ลงได้ตั้งแต่พบค่ำนะพอพบค่ำจนยันจะสว่างตีห้านี่เห็นไหมเราปรากฏว่าคืนหนึ่งเนี่ยมันแป๊บเดียวเท่านั้น เราก็ทราบอะไรมากมายก่ายกองเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในขณะที่มันเป็นอย่างนั้นจากนั้นก็รู้ธรรมะไปเรื่อยๆจิตดวงนี้ถ้ามันเป็นครั้งหนึ่งแล้วมันก็พอแล้ว ก็เรียกว่ามันลงนะ มันลงถึงหลักแห่งความจริงก็คือมันไปถึงนะพูดง่ายๆถ้าจะพูดถึงว่าธรรมะหรือภาษาธรรมก็เรียกว่าบรรลุธรรมนี่มันเป็นอย่างนี้ นี้แหละได้นำธรรมะ ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติประสบการณ์ของชีวิตสำหรับผู้พูดก็ได้มามาพูดให้ฟังพระพุทธองค์ก็ทรงกระทำมาอย่างนี้พระองค์จึงได้นำธรรมะเป็นคุณวิเศษ มาสอนพวกเราอย่างนี้ต้องการอยากให้พวกเราน่ะไม่มีทุกข์ คนเราถ้าจิตยังไม่เป็นอย่างนี้ท่านจะต้องทุกข์นะ ทุกข์ตัวอย่างนั้นน่ะเขาไม่เรียกชาติชั้นวรรณะว่าเธอจะเป็นพระจะเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ามหากษัตริย์มาจากไหนเขาไม่ได้ทราบเรื่องด้วยนะกิเลสนะ เขาไม่ทราบเรื่องด้วย เออเขาเขามีเรื่องของเขาอยู่ที่ว่าเขาจะบังคับ ดวงจิตของท่านที่ไม่รู้ที่โง่โง่เนี่ย เออที่โง่เขลาเบาปัญญาเนี่ยให้มันทุกข์ให้มากมากขึ้นก็เท่านั้นเองฉะนั้นจิตที่ไม่มีธรรมะคือธรรมอันเป็นหนึ่งนี้จะต้องมีความอยากนะจะมีความกำหนัด เมื่อมีความกำหนัดอยากมันก็มีความโลภความโกรธความหลง อิจฉาพยาบาทจองล้างจองกรรมจองเวรจิตเมื่อมันเป็นอย่างนั้น มันก็วิจิกิจฉาคือมีแต่ความลังเลสงสัยหาความยุติไม่ได้ อ่าไม่ได้ที่ได้ฐานอะไรละมีแต่ความซบเซาเศร้าซึมอยู่ตลอดนี่มันเป็นอย่างนี้นี่คือจิตของปุถุชนของโลกทั่วไป นี่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนของอริยชนฉะนั้นท่านเรียกปุถุแปลว่าผู้มืดบอดเป็นผู้หนานั่นเอง ถึงจะรู้ก็รู้สักแต่ว่าเป็นชื่อของมันเท่านั้นอันนั้นมันใช้ไม่ได้ต้องนำเอาธรรมะที่พระพุทธเจ้าพระองค์สอนให้ปฏิบัติ สติต้องให้เป็นสติ เมื่อเป็นสติก็เป็นสติสูงขึ้นไปจนเป็นมหาสตินี่ทีนี้หยุดทันทีจิตจะหยุดกึก นี่แหละเรียกว่าจิตมันจะลง เนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงทำอย่างนี้ได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้เป็นจอมปราชญ์ผู้ฉลาดรอบรู้เหนือกว่ามนุษย์เทวบุตรเทวดาทั้งหลายกับมนุษย์เทวบุตรเทวดานี่แหละ ทรงให้สมญานามของพระองค์ว่าสัทธาเทวมนุษย์สานังนั่นเห็นไหมเราพากันสวดกันอยู่ทุกวัน สวดทุกวันเนี่ยสวดทำไมไม่รู้เรื่องเนี่ยเออสวดเพื่อจะให้ด่าเจ้าของเนี่ย ทำไมมันถึงโง่อย่างนี้ทำไมไม่ทำให้มันเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ของทำไม่ได้มันทำได้อยู่พระพุทธเจ้าสอนในสิ่งที่ทำได้ สอนในสิ่งที่เราได้ทำมาแล้วนั่น เราได้เป็นพระอรหันต์แล้วเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนี่ พระองค์สอนอย่างนี้นั่นพระพระพุทธเจ้าประกาศตัวของพระองค์ พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกก็ประกาศได้เพราะเป็นธรรมที่มันมี แต่ถ้าเป็นธรรมที่เราไม่มีเราจะประกาศประกาศอะไร มันประกาศไม่ได้หรอกมันไม่มี ถึงจะประกาศก็ประกาศมันผิดๆไปนั่นแหละมันไม่มีมันจะเอาอะไรมาประกาศทำประเภทนี้ต้องให้มีเสียก่อน นั่นฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่เราเป็นผู้มีมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่งมีคุณกับพ่อกับแม่ครูบาอาจารย์มีคุณต่อพระพุทธเจ้ามันก็หมดไปเท่านั้นเอง เออเป็นคุณที่ยิ่งใหญ่ไพศาลนะถ้าเรารู้เรื่องของคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็จบเลยไม่ต้องมีอะไรมากนะธรรมะท่านท่านเห็นจะสมควรแก่เวลาก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี ที่พวกเราพวกท่านทั้งหลายได้ตั้งใจเพื่อจะปฏิบัติชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ปราศจากมลทินเครื่อง จะทำลายจิตใจของเราให้ตัดภพตัดชาติและให้ข้ามไปสู่ความพ้นทุกข์ในปัจจุบันกาลนี้ด้วยจงทุกทุกท่านเทอญ
ตั้งใจกรวดน้ำอธิษฐานนะพร้อมนึกน้อมแผ่เมตตาไปในบทกรวดน้ำนั้น นะอุทิศให้ผู้มีพระคุณโดยเฉพาะบิดามารดา ผู้ให้น้ำนมขนมป้อนนะ แม้แต่พระองค์ยังอนุเคราะห์พระนางประชาบดีแม้ศาสนาจะตั้งอยู่ได้ไม่นานก็ตาม แต่พระองค์คำนึงถึงผลในภายภาคหน้าที่จะมีภิกษุณีอรหันต์อีกหลายองค์ ถ้าพระองค์ไม่ทรง นะบัญญัติหรือไม่ นะให้โอกาสแก่พระนางประชาบดีบุคคลทั้งหลายก็จะไม่ได้โอกาสฉันใดฉันนั้น โอกาสที่เราท่านทั้งหลายได้รับฟังธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์จงเป็นพละอานิสงส์ส่งผล ให้ถึงบรรพชน ปู่ย่าตายายโดยเฉพาะบิดามารดาได้รับรู้อนุโมทนาและอุทิศบุญกุศลนี้ไปให้แม้ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ดีหรือล่วงไปแล้วก็ดี จึงได้ส่วนแห่งบุญบารมีที่ท่านทั้งหลายได้มาแสวงบุญครบ ในสังเวชนียสถานทั้งสี่นี้ หันทะยังอุดิสนาดิธานะคาทายโยพนามะเส อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรา เอจริโยปกาลาจะมาตาปิตาจยาตกา เดียมามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา รามมาลาจะอินทาจตุโลกปาลาจะเดวตา ยาโมมิตามนุสาจะมัจฉตาเวริกาปิจาสเบสตาสุเขโหนตุ สุขังจติวีดังเดนตุขิปังปาเปดโวมตัง อิมิเมนาปุญญากรรมเมนะอิมินาเวริเสนะจา เคปาหังสระเบเจวตันหุปาดานาเชดนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานโตมะมัง นาสันตุสาบดาเยวายตถชาโตภเวภเว โอชุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามหินา มาลาละพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม มุตาดิปาวโรนาโท นาโทปัจเจกบุตโตจาสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังลาพันตุมา กราบพระลาพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา มุทธังภะคะวันตังอภิวาเรมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ก สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่นะครับ มือสองกราบเสร็จแล้วโยมก็กราบ